สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Rebel300 ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2017 มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์หลักพันรถใช้มือเดียวจะสวยขนาดเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 8,992 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันหน้าจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะฮะฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันนะฮะไฟติดครบทุกดวงปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติหัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service เลยครับแผงข้อบนเดิมสวยครับไม่มีรอยแฮนด์แต่งจาก Diablo นะฮะมาครับประกับไฟฟ้าเดิมตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางครับปลอกแฮนด์แต่งลาย diamond cut กระจกปลายแฮนด์แต่งทรงกลมเลนตัดแสงสีฟ้านะครับมือคลัตช์มือเบรกนะครับเป็นของแต่งนะฮะ สามารถปรับระดับได้นะครับฝากระปุกน้ำมันเบรกแต่งครับงานเป็นงาน CNC สีน้ำตาลทองสวยครับประกับคันเร่งครับตัวอักษรต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดครอบถังแต่งจาก Diablo นะครับฝาถังสวยครับนะฮะเบาะนั่งนะครับเป็นหนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูครับท้ายแต่งจาก Diablo นะฮะมาครับด้านหน้า ครอบไฟหน้าแต่งครับจาก Diablo นะครับแล้วก็ครอบแกนโช้คด้านหน้าจาก Diablo ครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมบังโคลนหน้าแต่งจาก Diablo ครับเป็นบังโคลนสั้นนะฮะ ยางหน้าครับเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 8,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับขอบรถด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินรอยล้มมอเตอร์ไซค์คาลิปเปอร์เดิมครับไม่มีรอยนะฮะ คันนี้ครับมาพร้อมอากาศหม้อน้ำแต่งนะครับแล้วก็ชุดครอบหม้อน้ำและอกล่างแต่งจาก Diablo ครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งจาก Diablo ครับนะทั้งคันเลยนี่ครับ นี่ครับตัวกาบข้างแต่งจาก Diablo เช่นเดียวกันฝาเบาสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแข้งเครื่องเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าแต่งจาก Diablo ฮะนี่คันเบรกหลังครับไม่คดไม่งอทิ่มคันคันนี้มาพร้อมท่อแต่งจาก Diablo เช่นเดียวกันจะฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบาเด้งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่ง รอบเครื่องยนต์เร่งอัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอนสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะฮะโช้คหลังเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งเป็นแบบ LED นะฮะนี่อยู่นี่นะครับจานเบรกด้านหลังครับเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คันนี้มาพร้อมกับกันดีดล้อหลังแต่งจาก Diablo ล้อหลังเดิมสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์นี่คือ 8,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนครับไฟท้ายแต่งเป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวในตัวศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวคนนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนครับมา ฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์ครับกรอบป้ายทะเบียนนะครับจาก Thunderbike นะฮะติดรถมาให้ด้วยคันนี้เป็นป้ายทะเบียนด้านข้างแต่งนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานนะครับพักเท้าจาก Diablo นะครับไม่มีรอยคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกุญแจชิปขอไปครับกุญแจธรรมดาครบ2ดอก สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะนี่นะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับ แห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละครับคันนี้ ของแต่งจาก Diablo ทั้งคันนะครับราคาสุดคุ้มจริงๆ 99,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทนะฮะฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรี ของเหลวใหม่ทั้งคันก่อนส่งมอบฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Rebel 300 custom แบบนี้นะฮะคันนี้ตอบโจทย์ครับเลขไมล์น้อยรถใช้มือเดียวราคาเบาๆรีบมาครับถ้าช้าอดแน่นอนครับคันนี้ครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ